สวัสดีครับพบกับผมในช่อง TEAM 2831 นะครับผมและท่านก็อยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับผม ต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่หายไปนานเนื่องจากว่าผมติดงานติดเรียนด้วยนะครับผมเลยไม่มีเวลามาทำคลิปนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับปืน M1 galant นะครับผมซึ่งผมเคยพูดไว้แล้วว่าจะทำ แต่ก็ไม่ได้ทำเพราะว่าผมไม่ว่างนะอันนี้ก็มาทำดีกว่าเนาะ ซึ่งของแต่งบอกตามตรงเลยดีกว่านะครับว่าของแต่งผมแทบไม่แต่งอะไรเลยผมแต่งแค่ magazine เอาแค่ให้มันเคลื่อนที่ไวขึ้น แล้วลดระยะการลั่นไกมันจะน้อยลงนะ ต่อไปก็เป็น กระสุนเจาะเกราะ จะใช้อยู่แค่2อย่างนี้ แต่ผมได้แต่งมาแล้ว2อย่าง ก็จะมีนี่ อันนี้ก็จะเปลี่ยนอะไรวะลำกล้องเป็นลำกล้อง ขอโทษนะภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ค่อยออกนะ จะ เรียกว่า 24 กันนะลำกล้องขนาด24 นิ้ว แล้วก็พันท้ายปืนจะใช้เป็นพันท้าย ที่มันเป็น ก้างๆคล้ายๆเหมือนปืน M1 Carbine คล้ายๆเหมือน M1 Carbine ติดตั้ง scope Holo Sight .2 นะครับผม ต่อไปมีดผมก็จะติดตั้งมีดปลายปืนต้องพวกนี้ มีดปลายปืนจริงๆมันเท่เลย magazine ผมจะเอา magazine 16 นัดนะครับผม เป็นจุด4นัด12 นัดอีก เพราะว่าในตัวปืนเนี่ยเดิมๆมันก็ได้แค่ 8 นัด นะ เป็นตลับเป็นกิฟตลับ ต่อไป อันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าผมจะใช้เป็น อันนี้ครับผม C C C G C G 2นะครับผม มันจะเป็นด้านจับมาแปลกๆหน่อย ไม่ค่อยเห็นกัน ลำกล้องก็เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ จะใส่กระสุนจะใส่นี่ไว้ perk ความไวของการสลับอาวุธปืนนะครับผมแล้วก็ติดมีดปลายปืนเหมือนเดิม พูดถึงมีดปลายปืนผมว่าติดตรงนี้ด้วยดีกว่าเอาไว้โจมตีระยะประชิด นี่โอ้ยดูเท่ขึ้นเยอะเลย โอเคไปเราไปลุยกันเลยดีกว่า อุ้ยอ๋อนี่มัน หมวด จัดอันดับนี่หว่า มาครับผม แมปแรกมาจัดโหมดระดับเพราะงั้น <laughs> ผมลืมเปลี่ยนโหมด โอเคมา นี่จ้วงจ้วง ดูเท่ขึ้นเยอะปืนสงครามโลกที่2จะไม่ค่อยแต่งแบบแฟนตาซีเท่าไหร่ผมชอบแบบเดิมๆเราก็มา test กันเลย ว้ายยิงกาก <laughs> โอ้ยิงกากเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน ไม่ค่อยถนัดปืนอย่างนี้เท่าไหร่นะ ก็ อุ้ยจ้วงไม่ได้ไม่ทันโอ้โหแม่เมย มันน่าจะมีให้จ้วงอัตโนมัตินั่น อือหือ เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนไม่น่าไหวไม่น่าไหวอันนี้ไป เอ้ยมันต้องอย่างนี้หน่อย ติดตั้งสโคปนะ อันนี้ผมไปเติมมานะ <laughs> เติมแพ็กเกจของอะไรวะ เกิร์ลฟอนต์ไลน์นะครับผม
UAV online. We've taken the lead. Friendly hunter-killer drone deployed.
วิ่งมาเปล่าวิ่งมาเปล่าไม่วิ่งมาเนาะ แตกหนึ่ง เฮ้ย แตก โอ้ไปก่อนไปก่อน โอ้โห กระบาลแยก <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าปืนนี้อัตราการลุ้นกระสุนช้าด้วยนะ มันก็เลยนี่นะ อุ้ยเต็มกระบาลไม่ดิเต็มอกเลย
Enemy UAV spotted. Friendly hunter-killer drone deployed.
สลับฝั่งสลับฝั่ง โอเคมา เอานี่ไง โอ้โหแตกแล้ว วันนี้ผมมาโชว์ห่วยหน่อย <laughs> มันก็ห่วยอยู่แล้วนะ ผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วด้วยนะ เพราะว่าติดงานติดอะไร ไม่ค่อยมีเวลา โอ้โห เองจะเอาไงกันแน่จะมาทางไหนยิงก็ยิงมั่วก็ด้วยกันทั้งคู่เนี่ยแหละ ถอยไปถอยไป โอ้ย โอ้ยกระสุนหมด แตกหนึ่งโอเค อย่างน้อยก็ขอสักหนึ่งตัวก่อนไป ว้า
Heads up. Enemy UAV spotted.
อือหือด้านซ้ายก็เข้า
We've taken the lead.
เรียบร้อยเพื่อนลากไปกิน เต็มกระบาลครับโอเค อุ้ย อุ้ย โอ้โหอีกทีเดียว แม่ มา ไม่ได้ใช้สักทีเลยเนี่ยดาบไปปืนเนี่ย เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเพื่อนปาดต่อหน้าเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บปุ๊บอื้อหือฟาดฟาดไม่โดนไม่โดนเป๊ะเต็มเต็ม ข้ามไปต่อหน้า มา รอบนี้ผมมาเล่นแบบธรรมดาเฮ้ย มาไต่ เปิดมาเกมก็เริ่มไปแล้วนะ สไลด์เลยนะเพื่อน ค่อยซอฟต์ๆมาหน่อย <laughs> เฮ้ยกระสุนหมดเบิกกระสุน ว้ายไส้แตก โอ้โห M13 MCX
Enemy down.
แตกครับ
Targets in sight.
แตกครับ
Reloading. Cover me.
หลังเข้าเพื่อน
Changing mag. Enemy contact.
กริ๊งกริ๊งเสียง เวลามันดีดตลับ กระสุนนี่โคตร
Get down, sniper.
โคตรน่าฟัง ว้าเพื่อนลากไปกิน เปิดกระสุน มันจิ้มได้ปะวะ ไม่ได้ ยกเว้นศัตรูสินะ
Sniper. Target down.
เรียบร้อยไส้แตก
Enemy in sight.
อ๋อ AK 1117ปึ๊บโอ้โหลูดไปหนึ่งที โอ้โหหนึ่งที เอาสองทีโอ้โห โอเคมาแบบสุดท้ายแล้วนะครับผม โอ้ย รอบนี้เราเปลี่ยนมาใช้อันนี้มั่ง
Contact with enemy.
เว็บ เว็บ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ว่าพอเราเปลี่ยนหน้าปืนมัน กล้องเล็งมันแปลกๆแฮะ โอ้ไม่เป็นไร โอ้ยมีแต่ ปืนนี่อย่างนั้นเลย ไป let's go ลุยกันเลย แตก มีตัวหนึ่ง แตก ว้าย sniper AW ปืนเอล ว้าย ไส้แตก AKM4 อ่ะ M4 กับ LMG เรียบร้อยตูดแตกครับ
Targets in sight. Sniper.
ว้าย
Get down, sniper! Sniper down.
กระบาลแยกครับ
Target down!
คุณโดน.30เข้าหัวกระบาลอย่างเงี้ยกระโหลกหายครับ ว้าย โอ้
Tango down! Contact with enemy!
โอ้ยไส้แตก
Tango down! Enemy down! Sniper. Get up, team.
โอ้โห กลับมาจะมาเล่นไอ้ตัวนี้ซะหน่อยแม่งเอ้ย ใส่สโคป อ้าวว่าไงครับ sniper ฮะ ฮะ กระบาลแยกครับ
Heads up. Enemy RAPS deployed.
โอ้มีคนใช้แรปว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเว้ยแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วโอ้โหไม่ทันมีไฟปืนจ้วงไม่ได้ แพ้แล้ว อุ้ยกัจจิ <laughs> ชื่ออย่างน่ารักแต่ยิงโหดมาก
Targets in sight.
ตับแตกไส้แตก โอเคครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเกม Call of Duty Mobile นะครับผมรอบ คลิปหน้าผมจะมาทำเกี่ยวกับปืนใหม่นะครับผมก็จะเป็น Assault Rifle ละรอบนี้ ถ้าว่างนะผมจะมาทำก็คือปืน RAM7 นะครับผมหรือว่า Tavo นั่นเอง <laughs> มาร์ค เขียนไว้ด้วยนะ MK 52 หรือว่า Mark 52 <laughs> โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกัน